ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย จันทร์ถึงศุกร์ครับเจอกันแบบนี้นอกจากเรื่องรสชาติอาหารอยากให้ทุกท่านมีความสุขครับเรื่องอาหารมีหลายอย่างปลาอะไรขี้เกียจที่สุดในโลกครับปลาอะไรครับ
ถ้า
มาปลาอะไรปลาอะไร
ปลาวาฬหรือเปล่านะ
โอ้
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ว่า
ผมว่าไม่ต้อง
ไม่เล่นเลย
ไม่น่าเล่นหรอก
ไม่น่าเล่นเลยอ่ะ
เขารู้กันหมดแล้วแล้วจะไปเล่นอีกแล้ว
โถ่เอ้ย งั้นเปลี่ยนแล้วกัน
ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าแล้วปลาวาฬมันขี้เกียจได้ไง
ปลา
ขี้เกียจได้ไง
ใช่ไหม
ก็วานเขาไง
มันชอบวานเขาไง
แต่
ชอบวานไปทำโน่นทำนี่
ปลาอะไร เหงาที่สุด
ปลา อย่างเงี้ยน่าเล่น
โอ้ย
ปลาอะไรเหงา
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรเหงาที่สุด
ที่สุด พี่ว่าครับปลา
ปลาเข้าไป70แล้วยังไม่แต่งงานเหงามาก
อ้าวจบ ไม่น่าเล่น
เหงามาก
มันไม่น่าเล่นบอกแล้วก็รู้อยู่แล้ว
บอกแล้ว ก็
อ้าวหายไปไหนหมดแล้ว
ปลาเข้าไป70แล้วยังไม่มีคู่ครองมันก็เหงาอ่ะ
อันนี้ธรรมดาท่านผู้ชมครับมันก็ต้องเป็นชีวิตก็อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นบอกว่าเราจะเล่นอะไรในรายการนี้ต่อให้คิดมาดีแล้วมั่นใจหน่อยนะถ้าไม่มั่นใจโดนแน่เลยครับอ่ะจดหมายดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันเป็นคนชอบความเงียบค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะถ้าขับรถเนี่ยต้องเงียบกริบเลย
ครับ
ไม่มีเสียงอะไรมาแปลกปลอม
ครับ
เพื่อนแนะนำให้ใช้รถยุโรปค่ะ
อ๋อ
เสียไป6 ล้านกว่า
โอ้ โหเงียบเงียบเลยฮะ
ใช้ ได้6 เดือน
ครับ
เอาไง
ต้องขายทิ้ง
ว้าว
ทำไมอ่ะ
เพื่อนบอกว่าเอ้ยรถดีๆทำไมขายล่ะ ฉันก็บอกว่าเวลาขับมันมีเสียงรบกวนตลอดเลย
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อนก็บอกว่าแนะนำอ่ะงั้นใช้รถอเมริกันแล้วกัน
เมื่อกี้มี อืม
จ่ายไป4.5 ล้าน
อืม
ครับ
4.5 ล้านใช้4 เดือนต้องขายทิ้งอีก
อ้าวโอ้โห
เพื่อนบอกว่าเอ้ยนี่ก็ดีสุดแล้วนะทำไมขายอีกล่ะดิฉันก็บอกว่าดีอะไรนะเธอเสียงดังรบกวนสมาธิยอมขาดทุนขายทิ้งดีกว่า
หมดเงิน
อ๋อ
อ้าวอ๋อ
เพื่อนก็แนะนำ
มันมีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เพื่อนก็แนะนำให้ใช้รถเอเชีย
อืม
อืม
ซื้อเลย2 คันเพราะราคามัน2 คันเท่ากับรถยุโรป
ซื้อ
ซื้อ 2
เออ
ขับพ่วงมาเลยขับพ่วงมาเลย
คัน รถญี่ปุ่นคันหนึ่ง รถเกาหลีคันหนึ่ง
อ่า
เพื่อนถามว่าเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อ่า
ใช้รถเอเชียแล้ว
อืม
เงียบมาก
เออถูกใจ
ราคาถูก
แล้วเงียบอีก
อืม
แถมไม่มีเสียงรบกวนให้รำคาญ
อืม
เออ
คือฉันก็ขับคันหนึ่ง
อืม
ผัวฉันก็ไปอีกคันหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเงียบกริบ
อ๋อ
<laughs> อ้าว
อ๋อ
ยังไงเนี่ย
ไอ้รถอเมริกันรถยุโรปอะไรถ้ามานั่งคันเดียวกัน
อ่า
ก็พูดตลอดทาง
อ่า
นี่วิธีการที่จะทำให้เงียบกริบก็คือ
สองคันปะ
ไปคนละคัน
คุณคันหนึ่งฉันคันหนึ่งก็จบกันไป
พูดง่ายๆว่าทางใครทางมัน
อ่า ทีนี้เขาถาม
จะยังไงฮะจะซื้ออะไรครับ
อ๋อ
บอกฝ่ายบัญชี
ต่อยังไง
ซื้อรถไม่ต้องญี่ปุ่นด้วยไม่ต้องญี่ปุ่น
ไม่ต้องแพงมาก อ่า
ยุโรปเลย2 คัน
โอ
อ๋อ
้ ใครกับใครอะครับ
ลองทายสิ
เขาถามมา
ว่าไงอ่ะ
ถามว่า
บอกว่าน้ำใบบัวบกเนี่ยมันมีประโยชน์บ้างไหมคะ
โอ้โหก็พูดอย่างเมื่อกี้ที่พูดออกอากาศไปอย่างเงี้ยนะต้องกินน้ำใบบัวบก
โอ้โห แก้ช้ำใน
รู้ทั้งรู้รู้ทั้งรู้อยากพูดอีก
ถูกต้องนะฮะน้ำใบบัวบกมีคุณสมบัติและมีประโยชน์แน่นอนต่อร่างกายแต่หลายคนที่ไม่ยอมรับประทานเพราะอาจจะแบบโอ้โหกลิ่นมัน
ครับ
มันดูเหมือนเหม็นเขียวอะ
รสชาติมัน นะฮะแต่ถ้ามาฟังประโยชน์ในวันนี้รับรองต้องกลับมาลองดื่มดูแน่นอนนะครับบำรุงสมองป้องกันความชราครับ
ครับ
คว้าทันทีเลยนะฮะเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรนะครับบำรุงสมองที่คนเฒ่าคนแก่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับโอ้โหนี่บำรุงร่างกาย
เดี๋ยวก่อนเอ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฮะ อันเนี้ยตกแต่งสวยงามอ่ะรู้แล้วว่าใบบัวบก
ตกแต่ง
มันรกมากเลยครับอันเนี้ย ไม่มี
อ้าว
อันนี้คาดว่าไม่ได้ตกแต่ง ลักษณะมันขึ้นอยู่เลยครับ
ลักษณะไม่มีใครเคยขับรถผ่านมาแถวนี้ไม่มีธงมีถางอะไรบ้างเลย
ไม่มีเลยครับ
มันเหมือนหนองน้ำเลยนะ
เดี๋ยวมันเหมือนหนองน้ำใช่ใช่แต่เอานะมันบำรุงสมองป้องกันความชรา
ดื่มบ่อยๆเป็นยาขับปัสสาวะนะครับ
อ๋อ
ฮะแก้ท้องเสียแก้ลมแก้อ่อนเพลียเมื่อยล้าบำรุงกำลังเป็นยาอายุวัฒนะ ใบบัวบกมีชื่อเรียกหลายกลุ่มนะหลายภาคบางภาคก็เรียกว่าผักหนอกบางภาคก็เรียกว่าผักแว่นบางภาคก็เรียกกะโตนะครับทางแพทย์จีนนะถือว่าบัวบกนั้นเป็นสมุนไพรที่คืนความหนุ่มสาวให้กับทุกคน ไอ้ยาสรรพคุณนะมีเขาเรียกว่ามีหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ เป็นคุณสมบัติเป็นยาพื้นบ้านของไทย ยืนยันว่านะครับ เมื่อเราทานเข้าไปปั๊บหน้าตาเราจะแดงสดใสคืนความวัยรุ่นนะครับขับเลือดขับน้ำคาวปลาต่างๆทำให้เราดูเปล่งปลั่งขึ้นเขาเรียกมีแก้มมีเลือดฝาดละเลือดละเลือดละเลือดนี่เริ่มฝาดแล้วนะครับ การศึกษาวิจัยและการใช้แบบสมัยใหม่นะครับก็มีฤทธิ์โดยตรงในการบำรุงสมองเช่นเดียวกับแปะก๊วยเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับใบบัวบกยังมีฤทธิ์ต้านอาการอักเสบนะครับเพิ่มการสร้างคอลลาเจนช่วยลดความดันเลือดได้อีกด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาบอกนิดนึงก่อนนะครับว่าที่สำคัญมากๆเลยเราคิดว่าเราจะเป็นโรคสมองเสื่อมหรือความจำเสื่อมอะไรก็ตามต้อง
ครับ
ฮะ
กินแปะก๊วยอย่างเดียวแปะก๊วยแพงนะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าเทียบกับใบบัวบกใบบัวบกนี่ถูกขึ้นข้างบ้านในท้องร่องข้างบ้านก็ขึ้นผมเนี่ยนะทาน
ขึ้นข้างบ้านเลย โถพี่ต่อยก็
ฮะ
โอ้
พี่ต่อยก็
โ
เฮ้ยทำไม
ใคร
หกินปั๊บหนุ่มเลยกินปั๊บหนุ่มเลย
ดูกินปั๊บหนุ่มเลย
เอ้า
อะ
ดูดิเห็นไหม
ท้องร่องยังไงต่อฮะ
พี่ต่อยกับน้องอ้อน้องอ้ออธิบายสิน้องอ้อ
ก็บัวบอกนี่นะครับก็จะ
ไม่จริงๆอย่าง เอ้ยหนูเป็นใครอ่ะ
อ๋อ
หนูเป็นใคร
โก๊ะตี๋ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงครับ
เอาโก๊ะตี๋
ใช่ครับผม
โอ้สมองไม่มีเสื่อมอีกแล้ว
ง่ายๆอ่ะทำไมคุณเล่นอะไรกันเนี่ยจำว่า
อะไร
คุณครับ
ทำไมอ่ะ
คุณยืมตังค์ผมไปเมื่อไหร่จะคืนครับผม
เฮ้ย
กินซะหน่อย
กินปั๊บ
อาคืนตังค์ไปแล้วนะ โอ้ยสบาย
เอาเดี๋ยว
สบายนะผู้ชมมันจะช่วยมากๆเลยแต่ที่สูตรในการทานน้ำใบบัวบกนะจะดื่มแก้ช้ำในก็ได้หรือว่าโบราณเขาเรียกว่าดื่มแก้ร้อนในก็ได้นะครับท่านผู้ชมไปเลือกใบบัวบกที่ใบมันแก่ๆก่อนนะฮะต้องเอาแก่ๆหน่อยนะ
ครับผม
แล้วก็ใช้ทั้งรากแล้วก็เอามาทำได้แต่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน
ทำความสะอาดให้เรียบร้อยสับเป็นท่อนๆซะหน่อยนะฮะจะบดหรือจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ในปัจจุบันนะครับคั้นแล้วก็แยกนะครับออกมาเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องย้ำคือใช้น้ำปกติที่สะอาดที่สุดอย่าใช้น้ำร้อนและเมื่อคั้นเสร็จนำผ้าขาวบางกรองและไม่ต้องนำไปต้มเก็บไว้ในที่เย็นควรคั้นใหม่ๆและรับประทานได้เลยอย่าเก็บทิ้งไว้นานใครต้องการความหวานเพิ่มน้ำเชื่อมหรือไซรัปได้แต่ถ้าอยากให้อร่อยก็น้ำไซรัปก็ผสมใบเตยลงไปสักนิดหนึ่งก็จะทำให้เราแก้รสเฝื่อนได้เยอะเลยทีเดียว
เหมือนกลบความเหม็นเขียวของใบเตย
ใช่ใช่
ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากมูลนิธิหมอชาวบ้านครับ
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยอย่างที่อยู่ตรงนี้เมื่อสักครู่เนี่ยแบบผสมเสร็จแล้วแต่อันนี้เนี่ยเป็นใบบัวบก
เพิ่งจะคั้นก่อนเข้ารายการครับ
ล้วนๆ อันนี้คั้นจริงๆเลยคั้นสดๆก่อนเข้ารายการท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่า
ครับ
การทำทานลักษณะเนี่ยที่มันคั้นสดๆเลยเนี่ย
นะ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่ามันเป็น
มันเหมาะมากกับ
ใบบัวบก
สุขภาพ
มันเป็นใบบัวบกที่
คือคุณสมบัติมันทำให้เราดูอ่อนกว่าวัย
ไม่ต้องคุณณวัฒน์ไม่ต้องไปยุ่งเขามานี่
เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เขาไม่กินอย่ากิน
ฮะ
เราสองคนวัยใกล้เคียงกัน
จริงเหรอ
28 28 28
28
28 28
หมดแก้ว
แสดงให้ท่านผู้ชมเห็นว่านี่แบบไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไร
หมดแก้ว
ผมจะเป็นคนที่
คั้นสดสด
ถ่ายทอดประสบการณ์คือผมเป็นคนไม่ชอบใบบัวบกมากและก็ไม่ยอมกินแต่ผมก็ต้องยอมกิน
เชิญเลยครับ
หมดเลยสุดซอยสุดซอย
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
สุดซอยเลยครับสุดซอย
สุดซอย
ซอย
สุดซอยสุดซอย
สุดซอยสุดซอยสุดซอย
สุดซอยไม่ได้
สุดซอย
สุดซอยสุดซอย โอ้
โอ้โหมันเหมือนกินมะเขือพวงเข้าไปอะ กินเหมือนมะเขือพวงมาก
เฮ้ย
ประดุจว่าจิบไวน์
เฮ้ย
นะฮะ
เป็นยังไงครับ
อร่อยมาก
เฮ้ยจริงเหรอพี่วัดหลบดิ
เฮ้ย เฮ้ยอร่อยอร่อยมันไม่ได้หนักหนาหรอกมัน acting
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อเยอะๆเลย
นั่นละตึ๊บเข้าไปเลย
เหมือนกินมะเขือพวง เหมือนกินมา ท่านผู้ชมเหมือนกินมะเขือพวงอ่ะมะเขือพวงสดๆ
ต่อนี่ดัดจริต ท่านผู้ชมดัดจริตตอแหลทั้งคู่
ใช่ใช่
ดัดจริตตอแหลทั้งคู่
ตาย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 
แล้วของพวกนี้เนี่ยบอกเลยว่า
เชื่อดิดัดจริตตอแหลทั้งคู่ท่านผู้ชม
หนูกินได้
ผมสองคนอยู่ฝรั่งเศสกันมาอยู่ปารีส
หนูกินได้ หนูแนะนำนะครับผม
ตอนนั้นน่ะเราไปที่คูน้ำที่ปารีส
ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วจะกินเดี๋ยวนี้
โอเคครับ
ไม่ต้องพูดไง
น้อยไป
โอ้โห
ปิดรายการ รีบปิดรายการ
รีบเลยครับ พักสักครู่
มัน ข้นมากอะ
พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ แกงปูใบชะพลูครับ
ครับ
เมนูนี้อยากออกจริงเพราะมันอร่อยสุดๆเนี่ยดูนะดูรสชาติเป็นไงครับ
ใช่มันน่าออกมากเลย
ดูเหมือนจะเผ็ดมากนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็
เผ็ดนิดหน่อยท่านผู้ชมครับลองไปทำเลยอร่อยสุดๆครัวคุณต๋อย
ก็ไม่กับข้าว
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับฮัลโหล YouTube ครับผม
ฮัลโหล YouTube ขอสายใครฮัลโหล
ไม่ใช่ฮัลโหล YouTube ดู
ใจ
ติดตามเราได้
YouTube อยู่
ติดตามเราท่าน
รายการครัวคุณต๋อยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับ
ติดตามทางไหนดี
BornTvOfficial นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับ Subscribe ด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับ
สับอะไรนะเดี๋ยว
ในรายการนี้จะมีผมคนเดียวครับที่เป็นเรื่องเป็นราว
ฮะ
ฝากติดตาม subscribe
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 subscribe คือก็กดติด
ทีวี
BornTvOfficial ครับอย่าลืมพลาด
ติดตามคนไทยต้องพูดภาษาไทยสิ
ไม่
อย่าลืมพลาดนะครับอย่า
นี่เขาส่งแฟกมา
ไม่ใช่แฟกนะอย่าพลาดนะครับครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ